สวัสดีครับผม Nai B วันนี้ผมจะไปเที่ยววัดเป็น EP ที่2นะครับป่ะ วันแรกของทริปนี้ครับ วัดหลวงปู่ทวด ใหญ่โตมากครับ แถวนี้ก็จะมีขาย ของที่ระลึกขายอาหาร ขายเครื่องดื่มขายของกิน นี่จะมีช้างให้เราด้วยนะครับ
เวลาชื่อเสียงของหลวงพ่อทวดหรือเจ้าสาสรสกล่าวคือสมัยนั้น พระเจ้าวัฏคาวินี แห่งประเทศลัง แต่พระองค์ ไม่ปรารถนาให้เกิด
ลอดท้องช้างเสร็จสักการะหลวงพ่อทวดต่อปะ Let's go
ทั่วทั้งสี่ทิศ เสียง
36.4
รุ่งเช้าเมื่อพระองค์เสด็จออกว่าราชการได้รับสั่งถือพระสุบิน
ไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันปะ
การเวลาล่วงเลยไปหลาย ในถิ่นนั้นได้ทำการเคารพสักการะบูชามาถึงบัดนี้
ว้าว องค์ใหญ่โตมากครับผมรอบๆของหลวงพ่อทวดเขาใหญ่จะมีสวนสัปปายะลองไปเล่นกันดูไหมปะ Let's go ปะ ท้ายสวนสัปปายะของฝั่งหลวงพ่อโตนี้ ก็จะมี พระพิฆเนศ หลวงพ่อคูณทรงหน้าปรก พระนารายณ์ทรงครุฑครุฑทรงราหุลอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูด้านขวากันดีกว่าครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างในด้านขวานั้นปะสวนสัปปายะด้านขวา ตอนนี้ผมอยู่ในสวนฝั่งสวนสัปปายะฝั่งด้านซ้าย จะมีดอกไม้นานาพันธุ์ครับผมสวยงามมากมายครับ ให้เรามาถ่ายรูปชมวิวเล่น เยอะแยะเลยครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะไปวัดสิมาลัยทรงธรรมครับผมไป เดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันสามารถขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ครับสำหรับวัดศรีมาลัยทรงธรรมนะครับไปะ ต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ แบบทางมันชันมากครับเมื่อกี้เกือบไปแล้ว นี่ทางเนี่ย ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นหลวงพ่อคูณเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้ทีหลังส่วนเมื่อกี้ที่เรามาเขาจะเป็นวัดหลวงพ่อโตนั่นเองครับ ไปชมสิ่งน่าสนใจด้านในดีกว่า ตรงนี้จะมีนกหางนกยูงด้วย โหสวยงามมากครับผม น่าจะเป็นตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้จะมีหางที่ยาวเอาไว้โชว์สาวๆเนาะ เหมือนเราแบบเหมือนเราหล่อแล้วเราไปเชิดใส่ โปรเสน่ห์ใส่สาวๆครับประมาณเนี้ยครับ ทีนี้ก็คือตรงที่ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้ครับผม สวยอ่ะ อยู่สูงแล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้วย แจ๋วมากครับ อันนี้คือส่วนด้านในจ้ะ สวยงามมากครับ เมียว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  ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เมียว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  เจ้าเหมียวน้อย มาหาพี่มะ โอ้อย่าเล่นตัวสิครับ เมียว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 แอะ ไม่มาผมน้องไม่สนใจผมเลย อันนี้คงเป็นนกยูงตัวเมียแน่ๆ ผมมาคนเดียวครับผม ครับตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จครับผม ครับผม
หยิบผ้าไตรไปขอพรตรงนั้นนะลูก
ได้ครับ ถ้าสร้างเสร็จนี่คงจะสวยไม่เบานะครับ ครับ ตอนกลางคืนนี่ ผมเห็นแบบสวยมากครับผม ไฟมันดูสวยมากครับ สวัสดีครับสำหรับวัดศรีมงคลทรงธรรม ผมมีเวลาอยู่เดี๋ยวผมจะไปที่วัดภูหาหลงต่อไปครับไป let's go ถึงแล้วครับวัดป่าภูหาหลงครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาดูก่อนตอนนี้ก็เกือบจะค่ำแล้วลองมาถามเจ้าอาวาสดูก่อนว่า วัดปิดหรือยังไป
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่าน จะน้อมอุทิศถึงแด่ทวยเทพเทวดา
วัดปิดยังครับ ครับ ครับผม
อุณหภูมิร่างกายปกติ
แค่นี้ก็หอบแล้ว ว้าเสียดายครับ ตอนนี้ อุโบสถล็อกแล้วนะครับ เนื่องจากผมมาช้าไป งั้นขอดูวิวด้านนอกแทนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เวลา 18:32 น.ครับ วัดปิดแล้วครับ ก็เลยมาไม่ทัน ดีครับที่เจ้าวัดให้มาอยู่ ให้ขึ้นมาอยู่ครับ ก็เลยมาได้แค่นี้ครับ ข้างในอุโบสถเข้าไม่ได้ เนื่องจากปิด 5 โมงเสียดายแย่แล้วไม่เป็นไร วันนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วก็เขียนออกมาเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย